หนึ่งสองสามสี่ห้าแยกหกแยก รถติดเหมือนกันนะครับฮาบิ้น เวลาเร่งด่วน เวลาคือ พระเหยียงเหนา หนาวไหมครับ เหมืองนี่ทำจากหิมะทั้งนั้นครับ
哎，你们别提这雪了。
มาเลยถ่ายรูปกับอูฐเฮีย น้องถ่ายให้เฮียเฮียไปยืน
ถ่ายรูปกับอูฐครับ
เขาให้เดินเข้าไปได้แบบนี้ ระวังลื่นนะ
เฮ้ยไปไงเข้าอ่ะ เข้าได้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะคนนั้น สงสัยจะไม่ให้เข้า
มือมือจะแข็งหมดแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหมันเย็นจัดเลย มือเฟติดลบเท่าไหร่ นี่หญิงเป่าคุยเห็นไหม นี่
อยู่ด้วยใจ ตอนแรกคิดว่าผู้ชายด้วยนะ
พื้นนี้นะครับแข็งไปหมดเลยนะครับเนี่ย นี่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 ใหญ่โตมโหระทึกขนาดไหน ดูเอง
ไปจะถ่ายรูปให้
เนี่ยเขาจะถ่ายรูปให้นะครับเนี่ยคนสวยถ่ายรูปให้ มือแข็งหมดแล้วนะครับแดดร้อนนะครับ เออแดดร้อนนะครับ <laughs>
แฟดขึ้นป่ะ
ขึ้นจ้ะ แกะสลักแกะหิมะนะครับหญิงเป่าคุยเนี่ย ใหญ่โตขนาดไหนนี่สวยงามมาก ภาพจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อกี้ไม่มีคนเลยป่ะเนี่ยคนเต็มเลยนะ
ถ่ายนี่เหรอถ่ายตรงนี้เหรอ
เนี่ยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ไปก็เสร็จละ
สวยไหมครับนางฟ้าเป่าคุย
เดี๋ยวดิถ่ายยังก็ไม่รู้ บอกเลยโอเค
สวยไหมครับนางฟ้าเป่าคุยโอ้ยปากจะพูดไม่ออกอยู่แล้วเนี่ย เย็นจัดโอ้ยองศา ทำมาด้วยเนี่ย อยู่ในกระเป๋ามันแค่ศูนย์องศาครับ นี่พูดไม่ค่อยคล่องแล้วนะครับเนี่ยปากมันแข็งนะครับ ดูนะครับหิมะกรรมน้ำแข็งทำจากหิมะล้วนๆนะกล้องเอียงหน่อยนะครับมาเอาให้ตรงพอดีพอดีโอเค เป็นไงครับวิธีพิสดารไหมครับโอ้โหพูดไม่ออกเลยครับ อ่าปากมันแข็งครับเนี่ย หน้ากับชาเลย ค่อยๆลดลงนะครับ เหมือนต่อครับเนี่ย
ดูไปเรื่อยๆ
ไป ข้างในมาถ่ายรูปกัน โคเรียทีมวัน อ๋อนี่มีการแกะสลักแข่งขันนะครับนี่ทีมโคเรียเกาหลีนี่เอง อ๋อมีทุกหลายที่เลย โอ้โหนะครับ ขงเบ้ง ถ่ายเงี้ยก่อนกันนะเดี๋ยวนี้ถ่าย อันนี้คือจงกัว เฮ้ย ลื่นนะครับพื้นนี่เป็นน้ำแข็งหมดเลย ปากยังพูดไม่ออกเลยเนี่ย
没事，我跟你说，别到那坐上，抱着熊，你脖子也坐断。
机械带自动的。抱着他照一张嘛。
镜头
这儿没人，
广角的。
不是你，广角镜头一个镜头有的是五六万，
是吧？
嗯，
那贵。行了啊，行。
哎，快乐老家。来来，从这个角度。
มันถึงมันจะไม่ค่อยสวยแต่มันก็ได้สัดได้ส่วนดีกว่านะ ฮะ ไปดูหมวกแล้วในนี้ถูกไหม
ซื้อของที่นี่ต้องระวังนะนะ
อ๋อ
มันซื้อแล้วที่นี่หนาวสุดแล้วที่อื่นไม่หนาวเท่าไหร่แล้ว ไป
อ๋อนี่ที่เขาเล่นสเก็ตน้ำแข็ง
เออ ฝุ่นหมดแล้วครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้ฝุ่นไปหมดเลย
อากาศมันเริ่มอุ่นขึ้น
ระวังก็ถ่ายรูป อ๋อนี่พวกเราเนี่ยยังยังไม่ไปไหนเนี่ยใช่ป่ะ ไม่ใช่เนอะนั่นก็พวกเรา ปิดมิชิดเลย
แต่แรกมันดูแล้วใช่ใช่เหรอเสื้อสีฟ้าเนี่ย
เสร็จจากนี้นะต้องขึ้นรถไฟแล้วนะครับเนี่ย ไปจีหลิน
ไปไหน จีหลินเหรอ
จีหลิน
จีหลินมีอะไรมั่งอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก็พาไปกับลูกเอง มานี่สะใจดีแล้วครับ หนาวเย็น
ไปถ่ายไอ้คุยอ่ะ
สบาย
ปิดท้ายอีกทีนึงอ่ะถ่ายนิ่งๆไว้อ่ะ
อ่ะไป ไป ถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
นี่นะครับไปแล้ว
ติดนิ่งไว้
สาวสวย
หาสาวสาวคุย
ภาพจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ บ๊ายบาย See you next year. <laughs>
เดี๋ยวของ